สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงของครึ่งปีแรก ปีพุทธศักราช 2568 แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีกันย์นั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของท่านในช่วงของครึ่งปีแรกปีพุทธศักราช 2568 โดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 อยากจะให้ตัวท่านเองนั้นได้ชมคลิปนี้ให้จบคลิป เพราะว่าในช่วงท้ายคลิปนั้นผมจะมีการทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือน ระหว่างเดือนมกราคมไปจนถึงในช่วงของเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 อยู่ในตอนท้ายของคลิปนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่1นี่คือไพ่สามไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ไพ่สามไม้เท้านั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณด้านดีด้านบวก เกี่ยวกับเรื่องของการงาน นั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ ดวงการงานของท่านจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับไพ่สามไม้เท้าหมายความว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันย์ มีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่ มีโอกาสที่จะได้เริ่มโครงการใหม่ หรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆในลักษณะแบบนี้ เช่นบางท่านนั้นอาจจะเปลี่ยนงานเลย หรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้ปรับตำแหน่งขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น ก็เลยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนงานใหม่ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับดวงการงานของท่าน ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา จะประสบความสำเร็จดีมากๆนั่นเอง ในกรณีที่ผู้ที่เกิดราศีกันย์ถ้าหากว่าทางบ้านของท่านนั้นทำธุรกิจการค้าการขายก็หมายความว่าตัวท่านมีโอกาสที่จะกลับไปสานต่อธุรกิจของทางบ้าน แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ การงานที่เกี่ยวข้องกับการ create การใช้ความคิดไอเดียต่างๆนั้น จะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดราศีกันย์เป็นอย่างยิ่ง ในช่วงของครึ่งปีแรกปี 2568 นั่นเองนะครับ ชาวราศีกันย์ครับดวงชะตาของคนเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในรอบ1ปีควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัวสักครั้ง2ครั้งก็ยังดีเพื่อใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ผมมองว่าจังหวะที่มีการเปลี่ยนศักราชใหม่เนี่ยเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในการที่จะตรวจเช็คดวงชะตาหรือว่าการดูดวงส่วนตัว หากว่าตัวท่านเองสนใจต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุให้ติดต่อมาทาง LINE ID ที่อยู่ด้านล่างจอตรงนี้ได้เลย ด้วยประสบการณ์ในการดูดวงมากว่า 20 ปีจึงอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนั้น ได้มาสัมผัสกับความอัศจรรย์ของศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 เป็นไพ่ Knight of Wands หรือว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้า ก็หมายความว่าดวงการงานของท่านนั้น จะมีโอกาสเดินทางบ่อย คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขาย ก็มีโอกาสที่จะไปพบปะกับลูกค้า มีโอกาสที่จะไปนำเสนองานไป present งาน หรือว่ามีโอกาสที่จะติดตามลูกค้าไปสถานที่ต่างๆ ในลักษณะแบบนี้ จะไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง หรือถ้าหากว่าอยู่ที่ทำงานก็มีโอกาสที่จะได้ติดต่อสื่อสาร กับคนนั้นกับคนนี้กับแผนกนั้นแผนกนี้ คืออยู่ตลอดเวลา คือไม่ได้อยู่นิ่งนั่นเองนะครับผมถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ แต่ดวงที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจา ตัวท่านเองนั้นจะประสบความสำเร็จได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 นี่คือไพ่7ไม้เท้า ไพ่7ไม้เท้าคือไพ่ชนะการแข่งขันเรื่องการงาน ในกรณีที่ตัวท่านเองนั้นต้องมีการแข่งขันด้านธุรกิจการงาน หรือว่ามีเป้า หรือว่าบางทีบางท่านนี่ทำงานรับราชการ เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ จะขึ้นไปสู่อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตำแหน่งนี้มันมีจำนวนน้อย แต่ว่าคนต้องการหรือว่าคนที่ประสงค์จะไปตำแหน่งนี้ค่อนข้างเยอะเหลือเกิน ตัวท่านเองนั้นจะได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับ คนที่ตกงานว่างงานหรือว่าคนที่ต้องการอยากจะเปลี่ยนงาน เมื่อมีไพ่เจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่า ตัวท่านเองนั้นจะหางานได้ทันที หรือว่าจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ธุรกิจการค้าการขายการแข่งขัน เรื่องของธุรกิจ แม้ว่าจะมีคู่แข่งเยอะแต่ถ้าหากว่ามีไพ่เจ็ดไม้เท้าก็หมายความว่า ตัวท่านเองนั้นจะมีแนวคิดมีกลยุทธ์ มีวิธีการที่จะเอาชนะคู่แข่งได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 7 นี่คือไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์ไพ่ใบนี้หมายถึงเรื่องของสุขภาพ การดูแลตัวเองบุคลิกภาพ บางทีผู้ที่เกิดราศีกันนั้น อาจจะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น หลังจากที่ในช่วงที่ผ่านมาปล่อยปละละเลย บางท่านนั้นไม่ได้ออกกำลังกายมาเป็นระยะเวลานาน บางท่านนั้นอ้วนฉุลงพุงในลักษณะแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ลุกขึ้นมาควบคุมด้านอาหารการกินการออกกำลังกาย การวางแผนชีวิต บางทีบางท่านนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ในการแต่งตัวก็ได้นั่นเองนะครับผมสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ธุรกิจการงานล่ะที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันนะครับในช่วงของครึ่งปีแรกปี 2568 ไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์นั้น การงานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิง จะถูกโฉลกเป็นอย่างยิ่ง เช่นคนที่เปิดร้านเสริมสวยร้านทำผม ร้านต่อขนตานะครับหรือว่าขายเกี่ยวกับพวกอาหารเสริม ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องสำอาง กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าของผู้หญิง แฟชั่นของผู้หญิงนะครับพวกเครื่องประดับต่างๆ เหล่านี้ พวกร้านให้เช่าชุด หรือว่าสถาบันเสริมความงามต่างๆ ถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะถูกโฉลกเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 นี่คือไพ่2ดาบ ไพ่2ดาบนั้น หมายถึงการติดต่อสื่อสาร หมายถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ ผู้ที่เกิดราศีกันมีโอกาสนะครับที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าจะเอาพวกเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาช่วยเกี่ยวกับการงานของท่านนั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าการติดต่อสื่อสารกับผู้คนทั้งใกล้และไกลของผู้ที่เกิดราศีกันนั้น จะมีมากขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าตัวท่านเองนั้นจะติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มมากขึ้น ให้เวลาเกี่ยวกับทางด้านของการที่จะเก็บเกี่ยวหาประสบการณ์ต่างๆ เหล่านี้มากขึ้นนั่นเองนะครับไพ่สองดาบยังตีความหมายได้ว่า ธุรกิจการงานอีกด้านหนึ่งที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับการขายของผ่านสื่อออนไลน์ หรือว่างานที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในลักษณะแบบนี้จะประสบความสำเร็จมากๆนั่นเองนะครับ ขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 5 กันบ้างนี่คือไพ่6ดาบนั่นเองนะครับไพ่6ดาบนั้นก็หมายความว่าบางทีตัวท่านเองนั้นทำงานค่อนข้างหนักเหนื่อยก็จะหาโอกาสหาเวลาไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปยังแหล่งแม่น้ำเช่นไปทะเลหรือว่าไปทานข้าวทานอาหารริมทะเลริมแม่น้ำไปนั่งเรือสำราญทานอาหารในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับธุรกิจการงานอีกด้านหนึ่งที่จะดีสำหรับผู้ที่เกิดราศีกันย์อะไรที่เกี่ยวข้องกับน้ำจะดีเช่นขายน้ำแข็งขายน้ำดื่มนะครับหรือว่าขายพวกเครื่องดื่มกาแฟพวกน้ำหวานต่างๆแม้กระทั่งพวกร้านเหล้านี่นะครับผมธุรกิจการงานด้านนี้จะดีคนที่เป็นเกษตรกรในการที่จะเลี้ยงสัตว์น้ำเช่นเลี้ยงหอยปูปลาในลักษณะแบบนี้กิจการด้านนี้จะดีคนที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการประมงก็จะดีนะครับคนที่ขายอุปกรณ์ก่อสร้างเช่นขายอุปกรณ์ประปาพวกท่อน้ำพวกก๊อกน้ำพวกสุขภัณฑ์ทั้งหลายในลักษณะแบบนี้จะขายดีแล้วก็จะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดราศีกันย์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับคราวนี้มาพูดถึงบุตรบริวารบุตรบริวารก็หมายถึงลูกน้องลูกจ้างหรือว่าทีมงานของท่านหรือว่าจะเป็นลูกหลานของท่านในลักษณะแบบนี้ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 2 ก็คือไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นจะมีลูกน้องมีทีมงานเข้ามาใหม่นี่นะครับจะได้คนเก่งคนที่มีความสามารถคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานค่อนข้างดีแต่ว่าตัวเขาเองนั้นข้อเสียก็คือว่าเขาจะไม่ค่อยผูกพันกับตัวท่านหรือว่าองค์กรสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีที่ใดที่จ้างแพงกว่าเขาก็พร้อมที่จะไปในลักษณะแบบนี้ไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่น่าปลาบปลื้มใจจากบุตรหลานของท่านนั่นเองนะครับเช่นบุตรหลานเรียนจบแล้วได้งานทำและก็ได้งานทำที่ดีหรือว่าสอบบรรจุข้าราชการได้ในลักษณะแบบนี้หรือว่าลูกหลานนั้นสอบเข้าเรียนต่อยังมหาวิทยาลัยยังโรงเรียนที่มีชื่อเสียงหรือว่าที่ตัวท่านเองนั้นปรารถนาในลักษณะแบบนี้ก็คือจะได้รับความภาคภูมิใจหรือว่าปลื้มใจจากบุตรหลานนั่นเองนะครับในกรณีบุตรบริวารของท่านนั้นจะมี 2 ประเภท อีกประเภทหนึ่งก็คือไพ่ Page of Swords หรือว่าไพ่เด็กถือดาบถ้าตัวท่านเองนั้นมีลูกน้องมีลูกจ้างสมมุติว่ามีลูกน้อง2คนคนหนึ่งนั้นเก่งแล้วก็มีความสามารถรับผิดชอบงานดีแต่อีกคนหนึ่งนั้นก็เก่งนะครับเพียงแต่ว่าตัวเราเองนั้นจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับจะปล่อยให้เขาทำงานแบบอิสระเนี่ยไม่ค่อยได้นะฮะเพราะว่าบางทีเขาจะตัดสินใจทำอะไรโดยพลการแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาตัวท่านเองนั้นจะเดือดร้อนนั่นเองนะครับบุตรหลานของท่านก็ด้วยเช่นกันถ้าหากว่าเป็นไพ่ใบนี้ก็ต้องดูแลเขาหน่อยโดยเฉพาะยิ่งถ้าหากว่าลูกหลานที่อยู่ในช่วงของวัยรุ่นวัยเรียนเนี่ยบางทีไปคบเพื่อนที่ไม่ดีแล้วก็เพื่อนนั้นชักนำไปสู่หนทางที่ผิดแล้วก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่นั้นเดือดเนื้อร้อนใจในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่ Page of Swords หรือว่าไพ่เด็กถือดาบยังตีความหมายได้ว่าให้ระวังข้าวของต่างๆนั้นมีโอกาสที่จะถูกลักถูกขโมยพวกข้อมูลต่างๆอะไรพวกนี้ฉะนั้นต้องเก็บแล้วก็รักษาดูแลให้ดีด้วยกันแล้วกันนั่นเองนะครับ คราวนี้ที่เราจะไปทำนายดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงของครึ่งปีแรกปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับตัวท่านเองมีไพ่8เหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ไพ่8เหรียญนั้นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะมีโชคมีลาภที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนการลงทุนทำมาค้าขายการลงทุนทำการเกษตรหรือแม้กระทั่งการลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญอะไรพวกนี้นะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าการลงทุนของท่านนั้นจะไม่สูญเปล่าการลงทุนของท่านนั้นจะนำมาซึ่งผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับการค้าการขายก็หมายความว่าจะขายดีขึ้นจะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นและแน่นอนนะครับเมื่อยอดขายดีผลกำไรรายได้ต่างๆนั้นก็จะดีมากๆดีกว่าปีที่ผ่านมาแบบเห็นๆเลยนะครับผมถ้าหากว่ามีไพ่8เหรียญเพราะว่าไพ่8เหรียญนั้นคือไพ่แห่งผลกำไรลงทุนทำมาค้าขายไปแล้วจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับส่วนไพ่ Page of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กถือเหรียญก็หมายความว่าบุตรบริวารคนอายุน้อยกว่าจะนำโชคนำลาภมาให้หรือว่านำเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจมาให้นำโชคนำลาภในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงทำให้ตัวท่านเองนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเพราะว่ามีลูกน้องที่เก่งคอยช่วยเหลือดูแลวางแผนให้กับท่านได้หรือไม่ก็คือว่าจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ผู้ที่เกิดราศีกันนั้นเดินผ่านแผงลอตเตอรี่อย่าลืมนะครับให้บุตรบริวารก็คือคนอายุน้อยกว่าลูกน้องทีมงานบุตรหลานของท่านเป็นคนที่สุ่มเลือกให้เขาจะนำโชคมาให้กับท่านนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกันสรุปแล้วก็คือว่าดวงการเงินของท่านนั้นไม่ธรรมดาการค้าการขายจะดีกว่าในช่วงของปีที่ผ่านมาแบบเห็นๆเลยนะครับจะมีผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่จะทำให้ฐานะการเงินของท่านนั้นมีความมั่นคงมั่งคั่งอย่างแน่นอนนะครับ คราวนี้ที่เราไปคุยกันถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับความรักของผู้ที่เกิดราศีกันกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านในช่วงของครึ่งปีแรกปี 2568 นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างไพ่สองดาบก็หมายถึงว่า คู่รักคนรักชาวราศีกันมันจะมีเรื่องให้ทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับความไม่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันในลักษณะแบบนี้หรือว่าอาจจะมีมุมมองมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็เลยทะเลาะกันบ่อยแต่ไม่ถึงขนาดที่ว่ามีการเลิกรากันนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ 7 ไพ่ที่ High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์อีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้คือไพ่ดวงเมียน้อยคุณผู้ชายชาวราศีกันนี่นะครับอาจจะไปแอบมีกิ๊กมีกั๊กมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกหน้าตาดีแต่ว่าผู้หญิงคนนี้ตัวท่านเองนั้นควบคุมเขาไม่ได้นะครับคบกันเพื่อสนุกสนุกได้แต่จะคบมาเป็นแม่ของลูกเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าเธอนั้นค่อนข้างที่จะเข้าใจยากเอาใจยากนะครับมีโลกส่วนตัวสูงรักอิสระอยากไปก็ไปอยากอยู่ก็อยู่ในลักษณะแบบนี้ระวังว่าคบแล้วจะปวดหัวนั่นเองนะครับคุณผู้หญิงที่เกิดราศีกันถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้ถ้ามีคนมาจีบมารักมาชอบคบได้แต่ว่าขอให้ใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันสักหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีผู้ชายคนนี้นั้นเขาอาจจะมีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วระวังด้วยนะครับว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขากลายเป็นโลกใบที่2ใบที่3ของเขาในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนี่คือไพ่2ถ้วยไพ่2ถ้วยนั้นคือไพ่ความรักที่ดีคนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่นั่นเองนะครับมีโอกาสที่จะคบกันตั้งแต่ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อไปเป็นคนรักคู่รักในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับไพ่2ถ้วยนี่ยังตีความหมายได้ว่าผู้ที่เกิดราศีกันนั้นจะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีก็หมายถึงว่าในเวลาที่เรามีปัญหาเพื่อนคนนี้ก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเต็มกำลังความสามารถที่เพื่อนคนหนึ่งจะช่วยได้แต่ในกรณีที่เราประสบความสำเร็จเพื่อนคนนี้ก็จะยินดีกับเราด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่อิจฉาริษยาในตัวเราในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของบุตรบริวารก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามีลูก2คนคนหนึ่งนั้นจะดีนะครับนำชื่อเสียงมาให้กับพ่อแม่นำความปลาบปลื้มใจมาให้กับพ่อแม่ส่วนลูกอีกคนหนึ่งนั้นต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าบางทีตัวเขาเองนั้นอาจจะนำเรื่องนำปัญหามาให้กับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวนั้นต้องเดือดเนื้อร้อนใจได้นั่นเองนะครับไพ่อีกใบหนึ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่6ดาบไพ่6ดาบนั้นหมายถึงจิตใจของท่านนั้นค่อนข้างที่จะอ่อนไหวหวั่นไหวง่ายมีคนมารักมาชอบมาจีบตัวท่านเองนั้นก็จะคล้อยตามได้ง่ายโดยที่ไม่ได้คิดถึงว่าบางทีเขาอาจจะมีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วในลักษณะแบบนี้หรืออาจจะไม่ได้คิดถึงว่าตัวท่านเองนั้นก็มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับมีคนเข้ามาคบเป็นกิ๊กเป็นกั๊กระวังไว้ด้วยนะครับว่ามันจะเกิดการทะเลาะกันรุนแรงระวังไว้ด้วยนะครับว่าครอบครัวของท่านนั้นจะมีปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะทางที่ดีแล้วนะครับไม่ควรที่จะนอกใจไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือว่าฝ่ายชายก็ตามแต่นั่นเองนะครับ คราวนี้เราจะไปทำนายดวงแบบเจาะลึกดวงรายเดือนกันบ้างว่าตั้งแต่ในช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2568 นั้นดวงชะตาของท่านแต่ละช่วงเดือนจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 หมายถึงเดือนมกราคมตำแหน่งที่ 6 ก็คือไพ่2ดาบตัวท่านเองนั้นจะมีโอกาสติดต่อสื่อสารกับคนที่อยู่แดนไกลหรือว่าจะได้มีการปรับปรุงนะครับไปเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆเพื่อนำมาใช้ในธุรกิจการงานของท่านแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักในช่วงเดือนมกราคมนั้นค่อนข้างทะเลาะกันบ่อยหน่อยนะครับแต่ไม่ถึงขนาดที่มีการเลิกราหย่าร้างกันหรอกนะครับ พอมาถึงเดือนกุมภาพันธ์ก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่3ไพ่ Knight of Wands การงานของท่านจะไม่ได้อยู่นิ่งไม่ได้อยู่กับที่เดี๋ยวไปนู่นมานี่นะครับไปพบปะไป present กับลูกค้าดวงมีโอกาสเดินทางไกลด้วยนะครับถ้าหากว่าไพ่ใบนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยต่อรองเจรจาคนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายจะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยนะครับเดือนมีนาคมเป็นไพ่ The High Priestess หรือว่าไพ่ราชินีจันทร์คนที่ได้ไพ่ใบนี้ธุรกิจการงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามของผู้หญิงนั้นจะดีมากๆแต่ถ้าหากว่าเป็นคนผู้ชายนะครับถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะมีผู้หญิงสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของท่านมีโอกาสที่จะคบกันแบบลับๆในฐานะที่เป็นกิ๊กเป็นกั๊กเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยคุณผู้หญิงก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้ามีคนมารักมาชอบมาจีบในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยคบได้นะครับศึกษาดูใจให้เวลากับความรักในครั้งนี้ซะหน่อยเพราะว่าผู้ชายคนนี้นั้นบางทีเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วต้องระมัดระวังนะครับว่าจะตกเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของเขาโดยไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ พอมาถึงเดือนเมษายนเป็นไพ่7ไม้เท้าก็หมายความว่าเดือนเมษายนเนี่ยถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นต้องการอยากจะเปลี่ยนงานให้เปลี่ยนงานในช่วงเดือนเมษายนแม้ว่างานใหม่ที่ตัวท่านเองนั้นปรารถนาจะทำงานด้วยเนี่ยนะครับจะมีคู่แข่งค่อนข้างเยอะแต่ตัวท่านเองนั้นก็จะได้รับการคัดเลือกนั่นเองคนที่ตกงานว่างงานเดือนเมษายนจะได้งานใหม่อย่างแน่นอนคนที่จะไปสอบบรรจุข้าราชการในช่วงเดือนเมษายนนั้นตัวท่านเองจะสอบได้สอบผ่านเป็นข้าราชการคนใหม่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ เดือนพฤษภาคมนะฮะเดือนพฤษภาคมเป็นไพ่8เหรียญก็หมายความว่าการค้าการขายธุรกิจการงานของท่านนั้นจะนำมาซึ่งผลกำไรเงินก้อนใหญ่โชคลาภทางการเงินของท่านนั้นจะปังมากๆในเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับคนที่ลงทุนในหุ้นในทองในเหรียญนี่บอกได้เลยนะครับว่าเดือนนี้นั้นจะเป็นเดือนที่ตัวท่านเองจะกอบโกยเอาผลกำไรได้เป็นกอบเป็นกำจริงๆนั่นเองนะครับดวงการเงินการทองของท่านจะมั่นคงมั่งคั่งมากๆในเดือนพฤษภาคมครับพอไปถึงเดือนมิถุนายนคนที่เป็นโสดนะฮะไพ่ใบนี้ก็คือไพ่2ถ้วยจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่หรือไม่ตัวท่านเองนั้นจะได้เจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ดีนั่นเองนะครับดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงของครึ่งปีแรกปี 2568 ไม่มีไพ่เคราะห์ไม่มีไพ่อุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยนั่นเองแต่ว่าตัวเราก็ไม่ควรประมาทนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกันในช่วงของครึ่งปีแรกปีพุทธศักราช 2568 โดยจะครอบคลุมระหว่างเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช 2568 ครับ เมื่อท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีกันทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับและตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ